และตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่ปรัชนีปริศนาของเราจะได้พบกับอาจารย์ลักษณ์แล้วค่ะ เชิญแม่เลยค่ะ คุณเจนนิเฟอร์คิมค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ โอ้โหไม่ได้เจอชาติหนึ่งอาจารย์ค่ะ
โอ้โหชาตินี่เหรอเชิญนั่งนี่
ชาติหนึ่ง กราบสวัสดีค่ะ
ตาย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 โอ้ โหตายแต่เชิญ
ตัวแม่ของแท้จริงๆค่ะ โอ้โห ตัวแม่สุดๆเลย
อาจารย์ดูยังก็เห็น
ในห้องนั้นเราว้าวกันเรื่องไหนมากที่สุดคะแม่
คือว้าวอันแรกเลยว้าวตอนที่อาจารย์บอกว่าดวงคนนี้ดูยาก
อืม อ่า
ดูยากแล้วก็นั่งนึกในใจทำไมไม่มีใครดูดวงฉันแม่นเลยสักคนหนึ่งไม่ว่าใครคือคนที่ดูอ่ะดูก็จะดูถากๆไปเหมือนถูกบางเรื่องนิดๆหน่อยๆ
อืม อืม
แต่ แบบแทงลงไปเลยฟันธงไม่ได้ไม่มีใครฟันธงได้
คือถ้ามันเห็นหน้าแล้วเนี่ย มันมีความไบแอด
อื
บวกลบอยู่ในตัวเองว่าไม่กล้าถ่าย
ม ค่ะ ไม่กล้าพูด
พี่คิมเข้าใจไหมพอไม่เห็นดวงเนี่ย
ค่ะ
เออ
ก็โชว์เต็มที่
ครั้งแรกเลยที่รู้สึกว่าอาจารย์แม่นมากคือมันต้องเกิดกับคนใกล้ตัว
อืม
ตอนนั้นทำรายการกันกับหนูแหม่ม
ครับ
และหนูแหม่มจะขายร้านทำเล็บ
ครับ
อ่า
จากที่หนึ่งแล้วไปเปิดมาอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วเจ๊งด้วยเงินเท่าไหร่โอ้โห
โอ้ใช่หลายสิบล้าน
หลายสิบล้านมากก็
เออ
เออ
20 อัพอะ
ค่ะ
แล้วเราบอกใครมาซื้อตอนนี้
เออใครได้เหรอ
แต่ว่าอาจารย์หมอลักษณ์บอกว่าจะขายได้ให้รอเดือนนี้เดือนนี้พอหลังจากนั้นไป 2-3 เดือน เราเจอหน้าอีกบอก
เออ
หนูแหม่มขายได้ไหม ขายได้เป๊ะเหมือนที่อาจารย์บอกเลยเดือนนั้นช่วงเดือนนั้นเราบอกหา คือดูเรื่องอื่นไม่แม่นไม่เป็นไรนะขอให้ดูเรื่องเงินแม่น
แม่เรื่องนี้อาจารย์ลักษณ์ก็เคยทายน้องว่าหลังวันที่14กุมภาน้องจะจัดการเรื่องบ้านสำเร็จวันที่14ปั๊บ โอน จริง
ในทางโหราศาสตร์มันมีดวงดาวเป็นตัวแทนของเงากรรมของคนผมไม่ได้เชื่อเลยนะว่าดาวเนี่ยจะกลับมากำหนดชีวิตคนผมเชื่อว่าดาวเนี่ยคือเงากรรม
อืม
ถ้าตามหลักพุทธศาสนาเนี่ยคนเรามีบุญบาปนำมาเกิดถูกต้องไหม มันชี้ด้วยดาวเป็นตัวแทนบุคคลอธิษฐาน
อืม
เราก็ต้องรู้อารมณ์ของดาวทีนี้ว่าทายยากเพราะดาวประจำตัวของพี่คิมคือดาวศุกร์ดันเป็นวินาศกับดวงอีกดาวประจำตัวเป็นวินาศแก่ตัวเอง แปลว่ามีพฤติกรรมซ่อนเร้นที่ยากที่ใครจะรู้ ในความลึกลับแล้วมีราหูเป็นเทวีโชคมาร่วมกับดาวประจำตัว
ค่ะ
คือมีความเป็นเจ้าแม่ที่กูทรนงว่ามึงคิดว่าอย่างนี้ขอโทษทีไม่ใช่ไอ้ คือน่ากลัวอย่าไปคิดว่ามันไม่ธรรมดาตรงเนี้ย
อย่าคิดว่ารู้ใจเขาความจริงอาจจะไม่รู้อะไรเลย
อะไรนะ ไม่รู้เลย
โอ
คุณคิดเหรอ้ว่าคุณรู้คุณอ่านผู้หญิงคนนี้ออกหมดเหรอไม่ใช่ว่าเขาเลวชั่วนะเขามีดีอีกมากมายที่คุณไม่รู้ซะแล้ว
อืม อยู่ในมุมหลืบต่างๆ
อย่าไปคิดเพราะว่าเขาจับผิดเก่งเพราะ เพราะราหูเนี่ยมันเป็นดาวเงาโลกที่อยู่กับตัวเขาและมีตำแหน่งเป็นเทวีโชค
อืม อืม
แปลว่าเขามีความเป็นสตรีที่มีความเป็นมหาเทวีคือเป็นอดีตเจ้าเมืองเคยมีคนที่มีอำนาจมาก่อน
ค่ะ
แต่จะทำผิดบาปบางประการเลยทำให้ชาตินี้ต้องเวียนกลับมาเกิดอีกอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วมันไม่ครบถ้วนในบางประการแล้วสังเกตไหมถ้าเกิดผู้หญิงกันใดที่เก่งแล้วหาคู่ไม่ได้เนี่ยไม่ใช่แปลว่าไม่ได้ความนะ
ค่ะ
หาคนคู่บุญไม่ได้มันไม่รักดี
อืมข้อเนี้ยพี่คิมถึงกัน <laughs> ลั่นห้องเลยนะคะ
เราก็แค่อยากจะถามว่าหาคู่ไม่ได้เนี่ยหาเงินได้ไหมคะอาจารย์
ได้ตลอด
โอ้
ตราบที่มีงานพี่คิมจะมีเงินตลอดและอย่างดวงนี้เกิดเลิกอะไรป่ะเกิดโจโลเลิก
เฮ้ยยังไงคะ
ใจร้อน
อ๋อ
ใจร้อนคือทำอะไรชุบชุบรวดเร็ว
อา
คือเป็นคนทำอะไรรวดเร็ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นดวงนี้ก็ที่ผมพูดอ่ะคือทายไปแล้วมีอะไรที่แบบติดขัดข้องในใจอยากให้ขยายความ
อืมอยากถามไหมคะแม่
อย่างที่อาจารย์บอกว่า ความเปลี่ยนถ่ายในยุค
อืม
สมัยอ่ะมันเปลี่ยนถ่ายจริงๆนะเมื่อก่อนนี้เราจะเห็นดาราคนดัง
อยู่นาน
อืม
เป็นคนที่มาจาก ผู้หญิงก็ผู้หญิงผู้ชายก็ผู้ชายนะคะหรือคนที่สะสมประสบการณ์
ค่ะ
เยอะๆแบบบอกโอ้โหทำงานมานาน
นานๆเลย
รางวัลนี้คือรางวัลของการแสดงการร้องเพลงเพียบ ประสบการณ์เพียบแต่ทุกวันนี้ คนดังคือสตาร์จริงๆเกิดมาเป็นดาวจริงๆไม่ต้องสะสมประสบการณ์อะไรมากมายเกิดมาเพื่อให้คนรักเพื่อให้คนชอบมันทำให้เราซึ่งอยู่ตรงเนี้ย
อืม
บางที
งง
แอบคิดว่า
ตามไม่ทันเหรอแม่
อะไรกันวะเนี่ย
ใครมาทิ้งกูไว้ที่นี่
โอ้ยรู้สึกโดนทิ้งเหรอ
<laughs> ใครมาทิ้งกูไว้ที่นี่เนี่ยคือแบบ
เคว้งคว้าง
ไปทางไหนดี ควรจะไปทางไหนดีเราควรจะ ใช้ความสามารถเดิมหรือไปอีกทางอื่นเลยไปทางเปลี่ยนทางไปเลยอะไรเงี้ย
เปลี่ยนทางไปเลย เออ
ผมก็ถามให้ตัวเองแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ
เรามีคำตอบมาอย่างหนึ่งว่าเราต้องไม่เปลี่ยนทางในประสบการณ์และองค์ความรู้เราแต่เราต้องใช้ช่องทางใหม่ในการส่งต่อเราไปถึงคน
โอ้
ช่องทางเดิมทีวีหนังสือพิมพ์ เปลี่ยน เป็นช่องทางโซเชียลที่ต้องเรียนรู้
ออนไลน์
แพลตฟอร์มต่างๆ
อืม
Facebook TikTok Instagram Lemon8 ต้องรู้หมดต้องเปลี่ยนใหม่หมดต้องเรียนรู้หมดเลยเพื่อทำทางไม่ได้รออย่างเดียว
โอ้ อื
เพื่อรู้ว่าดีแล้วต้องตะลุยเพราะผมดูแล้วว่าถ้าเกิน60แล้วยังไม่ขยับอะไรจากนี้มันจะขาลงอย่างเดียว
ม อ
มันจะเป็นช่วงลดน้อยถอยลงของพลังงานชีวิตมันจะเป็นช่วงที่แผ่วลงไปแต่ยังไงก็ผมดูละตามดวงเนี่ยตั้งแต่อายุ58ปี4เดือนถึง66ปี8เดือนแผ่วไม่ตกจ้า
ืม อุ้ยแม่ไปดิสเน็ตรอเลย
อายุเจนนิเฟอร์คิมตั้งแต่
แผ่วไม่ตกแปลว่าอะไรคะอาจารย์
แผ่วไม่ตกตั้งแต่58ปี4เดือนถึง66ปี8เดือนคือจะรุ่งโรจน์มีงานไม่คนไม่ลืมนะมีเงินมีทองไหลมาเทมาจากงานที่เป็นโอกาสใหม่ๆบนการเปลี่ยนแปลงฟันธง
อืม ว้าว
โอ้ ก่อนจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยขอที่ยึดเหนี่ยวทางใจนิดนึง
โอ้ยนี่
<laughs>
อาจารย์ค่ะขอที่ยึดเหนี่ยวทางใจนิดนึง
อันนี้เป็นน้ำอบคันธมาศผสมน้ำมนต์ของเจ้าคุณสมเด็จธงชัยนับพันพันพิธีอยู่ในนี้ไปผสมน้ำอาบตัวหมายถึงว่า
โห โอ้ขอบพระคุณค่ะ
อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วผสมน้ำอาบแล้วนี่ผมเนี่ยนะใครเจอผมพี่แหม่มมดดำก็ต้องขอสีพึ่งผมแล้วผมก็เลยหุงกวนรุ่นสุดท้ายเนี่ยเป็นตลับหลวงปู่ศิลาเสกแล้วด้วยอ่ะนี่ใครนี่
ค่ะ อุ้ยขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
แล้วนี่ราหูเปลี่ยนดวงจากร้ายกลายดี 3 รายการ
โอ้โห
โอ้ พี่คิมวันนี้เป็นยังไงคะการดูดวงแบบโหราศาสตร์ไทยนั่งกันข้ามห้องไม่เห็นหน้าค่าตากันเลยอ่ะ
ในความรู้
จากเดิมตอนแรกที่มา
ในความตอนแรกเรา
อืม
อาจารย์จะแค่ไหน แอบนึกเลยจะอาจารย์จะแค่ไหน
<laughs> อันน่ะ
ในเมื่ออาจารย์เปิดมาเองว่าดวงเจนนิเฟอร์คิมมาดูยากนึกในใจอาจารย์อาจจะพลาดพลั้งให้สักตาสองตา
เออ เออ
ไม่พลาดเลยสักตาหนึ่งตั้งแต่คำแรกมาจนถึงคำสุดท้ายคือจะชอบ
ค่ะ
อาจารย์ลักษณ์อาจารย์หมอลักษณ์ตรงที่ว่า อาจารย์นอกจากจะมีความช่ำชองเชี่ยวชาญแบบเรียกว่าแบบเข้าไปอยู่ในเลือดในตัวในจิตวิญญาณของแกในการดูดวงแล้วความแม่นยำสูงสูงขนาดเรียกว่าฟันธงได้แล้วเนี่ย
<chuckles> อืม ค่ะ
ในจุดของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเลยเวลาแกให้ข้อคิดกับคนที่ทั่วๆไปที่แกดูให้อย่างเงี้ยค่ะตามรายการอย่างเงี้ยคือการนำเอาเทคโนโลยี
อืม
ความล้ำหน้าในยุคปัจจุบันการก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับ
อืม
การเปลี่ยนแปลงต่างๆให้เรารู้จักเรียนรู้รู้จักปรับตัวซึ่ง
อืม
อันนี้หายากในอาจารย์ต่างๆ
สุดจริงนะคะครบถ้วนเลยคุณผู้ชมวันนี้หลายคนเลยค่ะกับปรัชนีของเราที่มาด้วยคำถามที่เกิดขึ้นในใจแล้วก็จบลงไปด้วยสิ่งที่อยากจะกลับไปทำต่อให้มันสำเร็จอย่างที่อาจารย์ได้บอกไว้นี่คือความมหัศจรรย์ของหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะเพราะว่าเราเชื่อนะคะว่าการดูดวงไม่จำเป็นต้องเห็นหน้าแล้วการทายโชคชะตาก็ไม่จำเป็นต้องเห็นตัวด้วยเราพิสูจน์ให้กับคุณผู้ชมได้เห็นตั้งแต่นาทีแรกที่อาจารย์ลักษณ์ก้าวเข้ามาที่นี่จนนาทีนี้ที่ปรัชนีปริศนามานั่งอยู่ในห้องร่วมกันกับเราวันนี้ขอบคุณพี่คิมมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครั้งหน้าพบกับนักแสดงมากเสน่ห์ที่ผันตัวไปเป็นพ่อค้า
คุณจากการที่ต้องเป็นนักแสดงมาเป็นพ่อค้า
เฮ้ย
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 คือผมก็เพิ่งมาเจอตัวเองตอนประมาณอายุ16 17ว่าเราชอบขายของ
อยากเป็นพ่อค้าตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่าจับพลัดจับผลูเข้าวงการไปก่อน่
มปลาย ใช แล้วสุดท้ายก็ตกกลับมาเป็นพ่อค้าอยู่ดี
อ๋อแสดงว่าสิ่งนี้
ผมถามในวันหนึ่งผมอยากมีธุรกิจอยากมีบริษัทผมต้องมีอะไรเป็นเรื่องสำคัญเขาบอกเลยที่ปรึกษาทางบัญชี ที่ปรึกษาทางกฎหมายเพื่อวางแผนคัดโฟเพราะนั้นคุณจะมีปัญหาเรื่องนี้ที่สุดจนทำให้ชีวิตคุณเกิดการผิดพลาดตกหกเขมรตีลังกาฟันธง
อุ้ยเรื่องนี้โหดไป
เฮ้ยช็อกจริง
อันนี้มันเรื่อง อันนี้มันเหมือนแบบไปนั่งอยู่ในบอร์ดประชุมบริหารเราอะ
ช็อกจริง
ดวงชะตาของเขาจะผ่านวิกฤตไปได้หรือไม่ลุ้นไปพร้อมกันอาทิตย์หน้าครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์ลักษณ์กราบสวัสดีครับอาจารย์ครับโหไม่ได้เจอกันตั้งนานแสนนานเลยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ 20 ปี
20 ปีวันนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยคือเรื่องโหราศาสตร์เนี่ยต้องบอกเลยนะครับอาจารย์นี่คือตัวจริงเลยเบอร์หนึ่งเลยว่าไป
ครับ ขอบคุณครับ
คราวนี้สิ่งที่เราอยากจะรู้ก็คือวันนี้อาจารย์ครับเดี๋ยวนี้มีคนเขาสะสมอย่างผมสะสมปลาคาร์ฟอาจารย์มีของสะสมไหมครับ
ผมสะสมอาร์ตทอย
อาร์ตทอยอย่าบอกนะว่าเนี่ยคือของที่อาจารย์ลักษณ์สะสมด้วย
อันนี้อาร์ตทอยเป็นโลกยุคใหม่มันเป็นศิลปะร่วมสมัยเป็นไทยประยุกต์ไม่ได้เก่าซะเลยทีเดียวแล้วก็ไม่ได้ใหม่ล้ำจนขาดการเข้าถึง เพราะนั้นทีมงานที่คิดทำเรื่องนี้เนี่ยรังสรรค์งานที่ร่วมสมัยคงไว้ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมประติมากรรมงดงามที่สุดของไทย
แต่ละสีมีความหมายอะไรยังไงบ้างครับ
มันอยู่ในพระไตรปิฎกเลยว่าถ้าเป็นพญานาคตระกูลวิรูปักโขสีทองตระกูลเอราปถาสีเขียว ตระกูลฉัพยาปุตตาสีลุงตระกูลกันหาโคตาสีดำเพราะฉะนั้น ประธานสีทองก็สำเร็จรุ่งโรจน์สำเร็จทุกประการ
ครับ ความหมายคือตรงนี้สำเร็จทุกประการแล้วองค์สีเขียวอะครับ
สีเขียวนี่เอราปถะนะเทวีโชค
เทวีโชคคือ
ผู้หญิงปรารถนาที่จะเป็นใหญ่ผู้หญิงที่เป็นนักปกครองหรือผู้ชายที่ปรารถนาที่จะให้ผู้หญิงรักเอ็นดูมีเสน่ห์ต่อสตรี จึงเป็นที่มาของคำว่าเทวีโชคในตำแหน่งดาวที่มาใส่ที่ฐานแล้วที่สำคัญสีเขียวเนี่ยนะมันยังมีความลับอีกอย่างหนึ่ง เขียวเหนียวทรัพย์นี่
เหนียวเข้ามาเรื่อยๆเลย
มีแล้วมีทรัพย์วางไว้ในกิจการห้างร้านบ้านเรือนทรัพย์เงินทองไหลมาเทมา
โอเคตัวสีขาวที่มีรุ้งนี่แหละครับ
องค์ฉัพพยาปุตตะพญานาคสีลุงเราใส่ตำแหน่งราชาโชคเอาไว้แล้วราชาโชคแปลว่าราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจมีสมบัติดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง
คราวนี้สุดท้ายก็คือสีดำตัวนี้
กันหาโคตมะ
ครับ
เอาตำแหน่งมหาจักรของดาวใส่ไว้ที่ฐานเห็นไหมครับคือมหาจักรแปลว่าอะไรวะมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุบันฟันฉงเฉง ช่างผาดโผนนักหนาหน้ายังเกงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจแปลว่าสู้แล้วชนะต้องสู้จึงจะชนะ
คอลเลกชันนี้ต้องมีครบทุกสีอ่ะ
ต้องมี
ต้องมีทุกสี
ใช่และที่สำคัญไอ้เม็ดลูกนิมิตพญานาคนะ
นะฮะ ครับ
ชนวนมวลสารที่เกิดจากพยัญศักดิ์สิทธิ์ในโบราณเรียกว่ายัน108หน้า 14ยันที่ครูบาอาจารย์จารตะกรุดโบราณที่หลอมเป็นร้อยๆดอก
ครับ
เอามาหลอมรวมกัน
ครับ
พิธีหล่อพระที่มีคำเขียนอธิษฐานเป็นหมื่นๆคำอธิษฐาน
ครับ
ทุกพิธีหรือกระทองคำที่หลอมหล่อรวมในองค์พระเทพที่ผมสร้างมาทั้งชีวิตเนี่ยผมเป็นคนรวบรวมไว้ด้วยศรัทธาเพื่อระลึก เป็นเวลา25 ปี ผมอยากให้มวลสารนั้นเนี่ยมาหลอมเป็นลูกนิมิตนาคราชเพราะฉะนั้นลูกนิมิตเนี่ยใครบูชาหนึ่งองค์จะได้อีกหนึ่งลูก
องค์ โอ้เหรอมีสองเหรอ
อ่ะ อันนี้เอาไว้ที่มือท่านอีกอันหนึ่งมาเลี่ยมแขวนคอสิหรือจะมาทำเป็นกำไลได้หมดเลย
จริงๆแล้วอาร์ตทอยเหล่านี้นอกจากจะสวยน่ารักคุณภาพสูงแบบนี้มีชนวนมวลสารที่เรียกได้ว่าสะสมกันมานานแสนนานแล้วยังมีการ์ดแบบนี้ซึ่งการ์ดแบบนี้เนี่ยนะครับข้างหลังนี่จะมีคาถาแล้วก็พกไว้หลังเคสมือถือได้เลยฝีมือใครออกแบบคนไทยป่ะฮะ
คนไทยครับแต่ผลิตในต่างประเทศ
อ้าว
และเป็นโรงงานที่ผลิต อาร์ตทอยระดับ universal
เลย
นะคุณรีบดูนะ
ครับ
กล่องในเป็นไงสวยไหม
สวย
สะท้อนแสงสีเงินเห็นไหม
ครับ
กล่องใน กล่องรวบรวมชุดเป็นเซตกล่อง box set เป็นไง
สวยตั้งโชว์ได้เหมือนกันกล่องก็สวยนะฮะ
เป็นไง
อาร์ตทอยสุดพิเศษแบบนี้ ราคาเพียงแค่ตัวละ 899 บาท หรือแบบ box set 4 ตัว เพียงชุดละ 2,999 บาท ประหยัดไปถึง 597 บาท ค่าจัดส่ง 1 ตัว 60 บาท และ box set 4 ตัว 1 กล่อง ราคาเพียง 90 บาท สั่งเลยที่ Line @abc24 หรือโทร 087 672 1444 หรือจะสแกน QR Code บนหน้าจอนี้ก็ได้นะครับ ย้ำอีกครั้ง ราคาเพียงแค่ตัวละ 899 บาท หรือแบบ box set 4 ตัว เพียงชุดละ 2,999 บาท ค่าจัดส่ง 1 ตัว 60 บาท และ box set 4 ตัว 1 กล่อง ราคาเพียง 90 บาท สั่งเลยที่ Line @abc24 หรือโทร 087 672 1444
รีบสั่งกันเลยนะครับบอกให้หมดแล้วหมดเลยนะครับของดีน่าสะสมแบบนี้เป็นปรากฏการณ์ใหม่เพราะฉะนั้นรีบ add ไลน์เลยนะครับ at sign ตามด้วย ABC24 หรือว่าโทรมาที่หมายเลข 0876721444 อย่าพลาดโอกาสดีๆแบบนี้สะสมไว้เพราะคุณอาจจะโชคดีและได้ตัว Secret ไปด้วย
Amarin TV.